เจ้าของห้องพักในญี่ปุ่นเนี่ยเขาถึงกับน้ำตาไหลเลยครับ หลังจากที่ปล่อยให้คนจีนเขาเข้ามาเช่า แค่สามวันเท่านั้นอะจากห้องดีๆหรูๆนะกลายเป็นนรกเลย ก็เคยได้ยินวีรกรรมคนจีนมาบ้างนะ แต่ไม่รู้ไงว่ามันจะขนาดนี้ พอมาเจอของจริงเข้าไปเนี่ยถึงกับน้ำตาไหล เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายสำหรับเจ้าของเกสต์เฮาส์เลยครับ ในจังหวัดโอซาก้าของญี่ปุ่น หลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มหนึ่งนะ เขาก็ทำเกสต์เฮาส์สวยๆของเขาเนี่ยให้กลายเป็นที่ทิ้งขยะกองโต น่าสะเทือนใจมากครับ ก็มีบล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาได้เปิดเผยภาพบนแพลตฟอร์ม Twitter ของเขาอะว่า มีนักท่องเที่ยวชาวจีน ห้า คน ก็ได้เข้าพักที่เกสต์เฮาส์ของเขาเนี่ยแหละแห่งเนี้ย เป็นการจองที่พักผ่าน Airbnb ก็น่าจะเป็นประมาณแอปพลิเคชันจองที่พักผ่านออนไลน์แบบเนี้ยครับ ทีนี้พอเขามาเช็คเอาท์ออกนะ เจ้าของเกสต์เฮาส์นี่เข้าไปดูแทบช็อกเลย เมื่อได้เห็นสภาพเกสต์เฮาส์ที่เละเทะสุดๆ เพราะนอกจากข้าวของนี่จะถูกย้ายไปย้ายมาไม่เป็นระเบียบแล้วอะก็ยังมีขยะกระจัดกระจายอยู่ทุกแห่งเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอน ห้องรับแขก ห้องน้ำโต๊ะกินข้าว เรียกได้ว่าไม่มีจุดไหนเลยที่ไม่มีขยะ แถมยังส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วห้องอีก นี่ตกลงเข้ามาทำอะไรกันเนี่ย แค่สามวันทำได้ถึงขนาดนี้เลยน่านับถือ เหตุการณ์ดังกล่าวครับ ก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจโดยตรงนะ เจ้าของเกสต์เฮาส์ที่เป็นชาวญี่ปุ่นน่ะ เขาก็ได้ปิดทำการจองแล้วก็งดให้บริการเป็นการชั่วคราว เพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่เสียหายด้วย เขาคาดว่านะแค่ค่าทำความสะอาดอย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะสูงกว่า หนึ่งหมื่น เยน ก็ประมาณ สองพันสามร้อย บาท เพราะว่าพื้นนี่เหมือนเป็นไม้ปาเก้ขัดเงานะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์เองนะ อย่างพวกของหนักๆ โต๊ะเตียงเก้าอี้แบบเนี้ย มันก็ขูดขีดเป็นรอยได้ และในญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่เขาเสียเงินจะเช่าคนอื่นทั้งทีอ่ะ คือมันก็ต้องแบบสมบูรณ์แบบหน่อย พอเขาโพสต์ให้ชาวบ้านดูนะ ก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดเลย ที่โดยที่ชาวจีนแล้วก็ชาวญี่ปุ่น แต่ละคนนี่ต่างก็รู้สึกโกรธแค้นแล้วก็ผิดหวังครับ มีการประณามการกระทำของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ว่าไร้อารยะ อ่า แม้แต่คนจีนด้วยกันก็ยังไม่พอใจเลย มีคนจีนคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเป็นเพราะไอ้ห้าคนนี้แหละทำให้ภาพลักษณ์นักท่องเที่ยวชาวจีนในสายตาของชาวญี่ปุ่นตกต่ำลง พวกเขาควรจะถูกห้ามไม่ให้มาที่ญี่ปุ่นอีก หรือไม่ก็เกสต์เฮาส์เนี่ยควรจะเรียกเก็บเงินจากกับชาวต่างชาติมากกว่าชาวญี่ปุ่นสักสิบเท่า อีกคนก็บอกว่าพฤติกรรมที่ไร้อารยะเช่นนี้ไม่เป็นที่ต้อนรับในจีนเช่นกัน พวกเขาควรจะรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองแล้วก็ชดเชยให้กับเจ้าของที่พัก ทั้งนี้นะครับในญี่ปุ่นเนี่ยแขกที่เข้าพักในเกสต์เฮาส์หรือโฮมสเตย์ต่างๆนะ จะต้องทำความสะอาดแล้วก็ทำให้ที่พักกลับคืนสู่สภาพเดิม ก่อนที่จะทำการเช็คเอาท์ ถึงแม้ว่าไม่ต้องไปถึงขนาดที่ว่าขัดถูทำความสะอาดเช็ดอะไรแบบนั้นหรอกแค่เก็บขยะอะไรให้มันเรียบร้อยก็พอแล้ว ก็คืออย่าทำให้ตัวเองอายนะ นอกจากนี้นะเจ้าของที่พักยังมีสิทธิ์ที่จะเก็บเงินค่าทำความสะอาดเพิ่มเติมครับ ถ้าแขกไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดสำหรับกรณีข้างต้นแบบนี้นะ แต่ไม่มีรายงานระบุแน่ชัดว่าเจ้าของเกสต์เฮาส์เนี่ยเขาเรียกเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้เท่าไหร่ นี่แหละนะ จะสกปรกก็ทำแถวบ้านตัวเองก็พอแล้วไปอยู่ที่อื่น ไม่น่าจะทำเลย ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ